ไม่ได้ถ่ายตอนมะม่วงกระเด็น
มาดามกิน
ไทอุดรมาแล้วเด้อ
ถ่ายอะไร
มะม่วงกระเด็นพอดี
ทำอะไรให้มาดามกิน
พี่ติ๋วทำมะม่วงแม่
ลูกอะไรอยากรู้มาดู
นี่เห็นว่าว่ากัน
มีดมา
มือไม้สั่นแล้วพี่ติ๋วไหนเห็นไหมน่ะ ถึงกับมือไม้สั่น
เจอมะม่วงค่ะ
เจอมะม่วง
เมื่อยหลายโอ้ยพี่ลูกเดียวพอ กินไม่เบิด
เออ เดี๋ยวพี่ติ๋วมันมีไอ้นี่อยู่
อ๋อ
นี่ อันนี้ก็ เจียวกระบังม่วง ไปตากแดดมาเบิดมือมาเนี่ย
อุ้ยสู้มือพี่ไม่ได้ละ
นะเอาตามที่ถนัดนั่นแหละ
คือว่าพี่จะให้มันเข้าเนื้อหน่อย
มันจะได้กรอบกรอบเนาะ
อืมใช่ ไม่ต้องไปเสียดายนะ
แมนเพราะว่าไม่ใช่มะม่วงเรา
ใช่
เป็นมะม่วงเขา
<laughs> มะม่วงเขานะ
ถ้าเป็นของเราแล้วก็ผิวเงี้ยอ่า
แมน ก็อยู่ว่าเอาถุงปุ๋ยไป ดกกากดกแม่บักม่วงเขาเจ้าเนาะ
ดกมากเลยเนาะ
ครับ
เขาคงไม่มีใครกินของเขา
เพิ่นอยู่กับต้นเพิ่นก็สิเบื่อเพิ่นนั่นแหละแม่นบ่แม่
อืม แต่อยู่กับต้นมันก็สวยอะนะ
แม่นมันสิกรอบเด้
อืม
สิกรอบอีกแบบนึง
อันนี้มันไม่ใช่ฟ้าลั่นนะเปี้ย
ฟ้าเปียะ
อืม
แหมมันห้องใช่เนาะ
เพิ่นอยากออกมาเล่น
มันไม่ได้แกล้งนะมันเหนียวมากเลยนะอืม
แม่น
ออกเหรอคะจะออกเหรอคะ
ปกติเขาจะมีฟ้ามะม่วงฟ้าลั่นนะพี่ติ๋วนะ
ใช่เปี้ยเปี้ย
อันนี้มะม่วงฟ้าเปียะ
ฟ้าเปี้ย มันดังเปี้ย
พันธุ์ใหม่ด้วยนี่
อืม
มะม่วงฟ้าเปียะ
อืม
ก็มือสั่นแต่ ว่าหันจะไปเฮ็ดหยังมา
กาแฟดีด
นะพี่ติ๋ว
ค่ะ
ก็มือสั่นแต่ว่าหันไปเฮ็ดหยังมา
มันเหนียวมากเลย
นี่มะม่วงเราโอ้มะม่วงเขา
เราไม่ใช่คนตะหนีนะถ้าคนตะหนีก็ต้องปอกแบบเขียวบึ้ง
แม่นมะม่วงเขาเราหลอยมา
อืม อืม
บ่แม่นลอยดอกขอเพิ่นแล้วถ้าสั่นก็บ่กล้าเอานะพี่ติ๋วเนาะ
ถ้าไม่ขอเราก็ไม่กล้าหรอกนะ
แม่นโอ้โหตอนนี้กำลังขมักเขม้นทำงานอย่างเดียวเลยนะ
อืม
บ่ได้สนใจหยังเลยบาดเนี่ย
พอว่ะ
ให้แม่ทำงานไปเราไม่กวนแม่แล้ว
ทำงานตัวเป็นเกลียว
นี่ ต้องมาเก็บรายละเอียดอีกเนาะปึ๊บอันไหนสีเขียวมันไม่นั่นก็ต้องเอาออกปึ๊บ
อืม อืม ใช่ค่ะ
ตรงไหนมันเป็นเหลี่ยมเนาะ
เพื่อ อืม
สรุปแล้วบัดเหลี่ยมไปเหลี่ยมมากก็สิเหลือแต่
หมด
<laughs> เหลือแต่แกนบัด
หมดลูก
<laughs> บอกไม่อีก บู
หมดหมด๊กันพอดี
ย
บู บู
นี่เอาเงินเนี่ยไป ลบเหลี่ยมพี่ติ๋ว
แล้วเบี่ยมไหน
แม่น
ไหน
นั่นแหละ นั่นแหละลบเหลี่ยมออกปึ๊บ เงินนี่ก็บ่ทันเบิดเออนั่น ลบเหลี่ยมออก
นี่ก็บ้ายอนะเนี่ย
ไก่เบิดแล้วไก่เบิดแล้ว ไก่สิเบิดหน่วยแล้ว
หมดเหลี่ยมก็หมดลูก
นี่โอเคสำเร็จ นั่นบอกบักม่วงเสื้อถอนหายใจเงือดแล้ว ไหวป่ะแม่เนี่ย
บอกเพิ่นเมื่อยวะ
แม่นะเพิ่นนั่งรถมาไกลเนาะ
บอก
ไม่ได้พัก
ให้หยุดพักก่อนเพิ่
หยุดพักก่อน
งลงจากรถแล้วก็มานี่
แมน
ไปรับพี่ติ๋วมาค่ะ
แมน
ดีนะเราถามไว้ไป3 วัน
โอ้ <laughs> สมัยก่อนนะไปรับพี่ติ๋วนะ3 วัน 3 คืน
อืม
ไปรับจากสกลมานี่แต่ไม่รู้ว่าไปจอดที่ไหนไม่มีท่าเรือที่จอดแต่วันนี้มีท่าเรือจอดก็เลยมาจอดอยู่เนี่ย
ค่อยมา
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ
ใครๆก็เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อ่ะแม่จบคลิปให้หน่อยเร็ว
อ๋อจบคลิปบอก
ครับ
ก็ขอให้ FC นะเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ไทยอุดรเด้อแล้วก็มากิน
ไทยอุดรเด้อแล้วก็
อันมะม่วงน้ำปลาหวานหรือว่า
นี่
อ่ะพี่ติ๋วกินปลาร้าไหม
อ่ะพี่ติ๋วจบคลิป
ขอบคุณนะคะ อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้ไทยอุดรนะคะ
แล้วก็ช่องของพี่ติ๋วช่อง
แล้วก็ช่องของพี่ติ๋วลพบุรีนะคะ
พี่ติ๋วลพบุรีเด้ อช่วยกันเด้อ
ขอบพระคุณค่ะ
จ้า ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายให้แม่ทำงานก่อนรบกวนสมาธิแม่